โอ้ยังบอกโอ้ย
อยู่กับพี่องุ่นช่วงบ่ายไปพี่องุ่นพาเดินไปนู่นไป
ก็ตามไปไหน อยากไป
โอ้โห
พี่ก็เหนื่อย
พี่ก็เหนื่อย
คุณหันมาทางนี้ลูก
ไปเลยเดินไปเล่นโล่งๆข้างนอก
ไปนี่แล้วหันมา
พาไปเที่ยวทุ่งวาลาเดอร์ จ้า อาจ้า <laughs> คือยิ้มจังสันเนาะ พี่องุ่นพามาเที่ยวครับทุ่งวาลาเดอร์ <laughs> ไม่มีดอกไม้เด้อ สวัสดียามบ่ายกินข้าวอาบน้ำได้ยิ้มสวย เข้าร่มมา เดินวน ให้ดูบรรยากาศเนต้า มากับ ช่วงบ่ายนี้กล้องตัวใหม่แล้วนะครับ กล้องตัวใหม่ นะครับเนื่องจากว่าตัวเก่าเรียบร้อย นะครับนี่นะครับบรรยากาศที่ บ้านสวนของเนต้านะครับ จ้า เหมือนเพียงงุนเลยแต่ไม่เหมือนที่เดียวไม่มีดั้งเหมือนเพียงงุนเลยดั้งหายเอาหลบ <laughs> โอ้กอดเพียงงุนใหญ่เลย ครับผมบรรยากาศครับ น้ำขึ้นจักน้อยอยู่นะครับหลังจากฟ้าฝนตกลงมา เนี่ยครับ ฟ้าฝนตกลงมากะมีน้ำเขาบ่อ เขาสาหลังบ้านนะครับ เขาก็เริ่มจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฟาสโกรฉีดไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ รอบต่อไปก็จะเป็นช่วงอีกสัก10กว่ามือ15มือนี่แหละ นะครับโดย คุณลุง สมเกียรติครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับเก็บ ภาพนะครับมาฝาก สบายๆในช่วงบ่ายมื้อนี้นะครับ มา ส่ง น้องลินจีครับเรียนออนไลน์ครับช่วงนี้ เนื่องจากว่าโควิดครับ ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับสุขุสุคน ระมัดระวังโตกันเด้อนะครับยอด ของโควิดรู้สึกจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขึ้นเรื่อยๆบางจังหวัดเป็นร้อย แต่ว่าบางจังหวัดก็มาจากกรุงเทพกรุงไทยละจังได้ติด นะครับเป็นห่วงเป็นใยกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บรรยากาศสั้นๆบรรยากาศ ดีๆแบบนี้ บ้านเฮา ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ โอ้เมฆ สีขาว ปกคลุมตอนนี้